จ่ายค่าเสียหายก่อนอ่ะนี่นะพี่ยง
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาขอแบ่งกล้วยพี่ยงเหมือนเดิมพี่ยงแกก็เลือกเครือนี้ให้เลยนะครับใหญ่ๆสวยๆพรุ่งนี้นะครับมีนัดจัดส่งต้นกล้วยพร้อมเครือให้ลูกค้าเหมือนเดิมเนาะก็ตอนนี้นะครับที่ไร่ผมมันก็มีเหลือน้อยมันไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยต้องมาขอซื้อนะครับกล้วยพี่ยงเขาก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอา กล้วยเครือนี้ละกันนะครับแต่ว่ามาไล่พี่ยงทั้งทีนะครับเราจะมาขอเคล็ดลับหนึ่งอย่างละกันนะครับวันนี้เนาะเคล็ดลับ ทำให้ เอ่ออะไรดีล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิด มีเคล็ดลับอะไรดีๆแนะนำไหมพี่อันนี้พี่ยงค้ำนี่ค้ำแบบไหนเนี่ยเวลาค้ำเนี่ย
ก็เอาเราไม่ต้องให้รอมัน ลงลงมาก่อน
ไม่ต้องรอหมายถึงยังไง
ถือว่ามันตกปีปุ๊บเนี่ย ค้ำเลย พอเวลา
อ๋อไม่ไม่ต้องให้ปีสุด
ครับ
หรือยังไง
ถึงมันตกปีออกมาบิด ทางมันแล้วนะก็ค้ำเลย
อ๋อคืออย่างนี้นะครับพี่หยงบอกว่า สมมติว่ากล้วยเนี่ยมันออกเครือมาแต่ว่ายังไม่สุด
นั่นน่ะ เหมือนยังไม่สุด
ยังไม่สุดก็ค้ำไว้เลย
ได้
อ๋อวิธีของไร่ผมเนี่ยก็คือจะ ให้มันสุดปีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยค้ำ
เพราะว่าเวลามันเราค้ำขึ้นมันยากถ้าสุดปีแล้วเนี่ย
นะครับพี่เนาะ อ๋อ
มันหนัก
มันหนักอ๋อก็
เวลาเราเราจะดันขึ้นคันนี้มันขึ้นไม่ได้
อ๋อ
มันหนัก
โอเคเข้าใจแล้วนะครับพี่เนาะก็คือค้ำก่อนที่ปีจะสุดนะครับเป็นเคล็ดลับของไร่พี่ยงเขา
ใช่ นี่ประมาณนี้ผมค้ำเลยเนี่ย
นะครับ ประมาณนั้นเนาะอ๋อก็คือออกออกปีมาแค่หวีสองหวีแกก็ค้ำเลยนะครับพี่เนาะ
เออ ออกลูกมาสองบีสามบีเลย
แล้วไม้ไผ่ที่พี่ยงใช้ค้ำเนี่ยก็คือปกติเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไม้ปกติที่สั่งเขาแหละ
ก็คือไม้ไม้ไผ่ลำเดียวใช่ไหม
ใช่
ค้ำไปฝั่งไหนนี่
ครั้งครั้งที่
ฝั่งที่
กิ่งเยอะกว่าเพื่อน
ฝั่งที่กิ่งเยอะหรือแล้วก็กิ่งบนสุด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้ากิ่งมันจะมีออก มันจะออกเยอะซีกหนึ่งซีกหนึ่งมันจะออกไม่เยอะ
อ๋อ อ๋อก็คือจะจะสังเกตเอาเลย
นะ เออสังเกตเอาเหมือนพันนี้ นี่เห็นไหมมันเยอะถ้าว่ามันเยอะทั้งสองข้างข้างไหนก็ได้
อ๋อก็คือจะจะดูจะดูก้านข้างบนว่าฝั่งไหนนะครับมันเยอะเนาะเราก็จะเอาไม้ไผ่
เพราะว่า ใช่
พิงไปฝั่งนั้นใช่ไหมพี่
ใช่เพื่อน
อ่ะโอเคก็ส่วนวิธีการปักหลักนะครับความห่างก็ประมาณเท่าๆกันกับไร่ผมเนาะประมาณสามสิบเซนสี่สิบเซนนะครับความลึกนี้ลึกมากไหมเนี่ยของพี่เนี่ย
ไม่ลึกผมไม่ได้ใส่เหล็กกระแทกด้วย
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้เหล็กเลยดันเอาเลยเหรอ
กดเอาเลยครับขอแค่ไม่ให้มันโน้มทีแรกเลย
เหรอ
ดันให้มันตรงไว้เลยมันก็ไม่ไปแล้ว
อ๋อ
ถึงจะปักลึกแค่ไหนถ้าดันไม่ได้นะมันก็ล้มอยู่ดี
อ๋อ
นี่ถ้าพันนี้นี่เราต้องดันให้ตรงดันเข้าอีกได้
เทคนิคเคล็ดลับของแกก็คือจะดันให้ตรงนะครับ
นี่
ถึงเราจะปักลึกแค่ไหนถ้าต้นมันไม่ตรงก็มีโอกาสล้มนะครับพี่เนาะใช่ไหมพี่
ได้ถ้าเราแนบได้เราก็แนบด้วยคะแนน นี่
อ๋อ
ให้มันออกไปเถอะถ้าว่า ยังไงมันก็ไม่ล้มนี่
ยังไงก็ไม่ล้มใช่ไหม
ถ้านอกจากว่ามันหักลงมาเลยนะ
อ๋อนอกจากหักหักต้นหักอะไรแบบนี้ลงมาเลยเนาะ
ใช่
อ๋อโอเคครับ
ผมจะรันไว้ก่อนพันนี้แหละที่มันออกเราเรารันง่ายถ้ามันให้มันหนักแล้วมันเรารันไม่ขึ้น
อ๋อโอเคก็สรุปนะครับ เคล็ดลับนะครับวิธีการค้ำต้นกล้วยของสวนพี่เขา
ความชื้นมันก็ได้
นะครับพี่น้องก็คือ รีบค้ำตั้งแต่ กล้วยเนี่ยที่มันเริ่มออกปีมาไม่ต้องรอให้มันสุดนะครับพี่น้องก็คือ
ได้เพราะว่ามัน
ค้ำพยายามค้ำให้ต้นกล้วยมันตรงใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ให้มันให้มันตรงไปเลย
ให้มันตรงอ๋อ
พอเวลานั้นมันจะลงมาเองมัน
อ๋อ
พอเวลามันออกลูกหนักๆนะมันจะลงมาเองลงมาเรื่อยมาเรื่อย
โอ อืม โอเคครับก็ตามนั้นนะครับพี่เนาะ รีบค้ำก่อนที่ ปีจะสุดนะครับแล้วก็พยายามค้ำให้ต้นมันตรงโอเคครับวันนี้ก็ได้เคล็ดลับหนึ่งอย่างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่ยงเหมือนเดิมนะครับน้องที่ให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ